เดี๋ยวเราจะไปขึ้นแพกันนะครับ แพน้าหมานะนะครับ อ่างดอกกาย วันนี้อากาศดีเนาะ อากาศดีพระอาทิตย์กำลังขึ้นนะครับ กับเวลาจะเจ็ดโมงแล้ว ตอนนี้นะมานะมารอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปขึ้นแพกันนะครับ
โอ้อากาศดีครับวันนี้
อากาศดี แพออินนะครับ เป็นแพสองนะครับ ไป
เอา ที่จะไปวันหน้า
ให้ไป
Okay.
พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังช้าง ทอง ฟ้าเป็นกำลัง
ตอนนี้ก็ลงเบ็ดไปแล้วนะครับเจ็ดคัน เดี๋ยวมาดูแพนะครับ แพก็จะมีเปให้นอนนะครับ มีเปนอนชิวๆเลย เล่น เฟซบุ๊ก ข้างหลังก็จะเปิดโล่งนะครับ มองวิวธรรมชาติด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนครัวนะครับ ก็มีหม้อแหกแตกกระโปนะครับ ให้แล้วก็มีไฟโซลาร์เซลล์นะครับ นี่สามารถชาร์จแบตได้นะครับ ชาร์จโทรศัพท์ ส่วนด้านหน้าแพนะครับ ก็จะตีเบ็ด ติดป่าเลยนะครับ ปลาจะมาเข้ามากินตรงตรงป่านะครับ ไม่ไกลนะครับ ตีใกล้ๆประมาณ สิบกว่าเมตร ด้านหน้าก็จะมีไฟส่องสว่างนะครับนั่นนะ ส่องไว้เฝ้าเบ็ดนะครับ ยามกลางคืน ห้องน้ำก็ เป็นห้องน้ำนะครับเป็นแบบนั่งลาดนะครับ ข้างบนก็จะเปิดประทุนหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีเตาย่างให้นะครับถังน้ำแข็งให้ด้วย ดูจากร่องรอยน่าจะมีการ สูญเสียกันเกิดขึ้นนะครับ น่าจะตัวใหญ่ครับตัวนี้ แล้วก็จะมีที่ตักให้นะครับที่ตัก ปลากินแล้วครับปลากินแล้ว เดี๋ยววัดดูก่อน ติดไหม มาครับแต้มแรกตัวประกัน เดี๋ยวจะเกี่ยวตกชโดเลยนะครับตัวนี้
ความฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป
แกให้ได้
จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ
ตอนนี้บาสซังเดินทางมาสมทบนะครับ กับเครื่องดื่มชูกำลัง ปลาไม่กินคนกินก่อนนะครับ กับแก้มเฮ้ยกับข้าววันนี้นะครับก็มี ซี่โครงย่างนะครับ อันนี้ ดากดาก ดากเป็ด แล้วก็นี่ครับ ภาพยนตร์ ว้าว ส่วนปลาก็ยังเงียบๆอยู่นะครับ ก็มาลุ้นกันนะครับแดดกำลังออก เดี๋ยวก็ดึงเชื่อเถอะ
มาแล้วนะคะ ตัวแรก หลังจากที่รอมา แปดชั่วโมง ปลาอะไรเอ่ย เนียนไหม
ขาด สู้ก่อน แว่น ยี่ตกแว่น น่าจะโล หลังจากรอคอยทั้งวัน เกือบไม่ได้ตัว ก็เป็นยี่สกนะครับยี่สกไซส์น่าจะยี่สิบกิโลได้ครับทีนี้ อีกสิบปีนะครับยี่สิบกิโล ครับพอได้ลาบครับลุ้นกันต่อไปอ่ะ เย็บ เรียบร้อยเรียบร้อยครับ ยี่สกเหมือนเดิมยี่สก ยี่สกแว้น ว้ายกว่าจะได้แต่ละตัว ก็เป็นยี่สก ไซไซลาบนะครับอีกแล้วนะครับตัวที่สองนะครับ ตามหาปลานิลยังไม่เจอครับ มาตอนจะค่ำแล้วนะครับ โอเคครับเก็บ ข้างเลย ดูวะ โอ้ไปหาอย่างไรเนาะ น่าจะเป็นปลานิลครับ ค้างเลย อู้ไปหายาแล้ว ผากมันเลย
หืม
โอ้แต่ผากมันเลย
ไหนไหนตัวปลามาหรือยัง
โอ้เข้ายาแล้ว อู้เข้ายาเข้ายา
อุ้ยอุ้ย
ไม่ออกแล้วติดหญ้า
เอาเรือไป
ไม่ได้ไปมุดเอาใช่บ่
ออกไปแล้วออกไปแล้ว มาลุ้นกันนะครับปลาเลย เดี๋ยวศูนย์จุดแปดนะครับ
มาแล้วมาแล้ว
ปลานิลไหม
เนียนไหมพี่นิน
นินนินนิน
มันของกับตัวนั้น
เออ คือแห้งจังตัวน้อยๆ ตักบัก ตัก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  ถึงปะ โอ้ยไม่ถึงที่ตักสั้นอ้าวเรียบร้อย เดี๋ยวเดี๋ยวปล่อยเย็นไป ก็มาอีกแล้วนะครับ น่าจะไซโลนะครับโลนิดๆไซสวยนะครับแรงมากป่านี้ ไปเผาเกลือแล้วครับ แก้ว
ต่อฝุ่นแท้ อุ้ยขาดเลย ตั้งกล้องปะ
ตั้ง ขอใหม่ก็ตึงใหม่ป้าป้าตึงออกมาตัวใหญ่หรอกผมมีความน้ำหนักเลย ไปถือไปเถอะ
มาแล้วนะคะ มาแบบต่อเนื่องเลย เพิ่งเอาใส่กระชังตัวใหม่มาอีกแล้ว ปลาอะไร อุ้ยยี่สกเหรอ
นี่ปลานิน
โอแมน โอแมนปลานิ่น
กับปลานี้มันจะเห็นตัวมันอยู่
บ่คือหวายแห้งแท้ โอ้นินมาอีกแล้วกินกิน
แต่นี่ทำไมมันไปอย่างนั้น
กินแบบต่อเนื่องเลยนะคะ เพิ่งเอาตัวเมื่อกี้ใส่กระชัง ใช่ไหม
ก็เป็นปลานิลตัวที่สองนะครับในยามค่ำนะครับกินต่อเนื่องเลยนะครับเพิ่งจะเอาตัวหนึ่งใส่กระชังมาอีกเลยนะครับแก้ว
มาอีกแล้วนะคะ ตามมาติดๆ โอ้ประมาณห้านาที
มามายี่จก น่ามันมันถืออยู่พาไปดิ เรียบร้อย เดี๋ยวเก็บเปลือกมาแห้ง เพื่อนไป
โอ้ตัวนี้ใหญ่ตัวนี้ใหญ่
ใช้โลใช้โล
ใหญ่ใหญ่กว่าตัวแรกอยู่นะ
ค้างแล้วเอาดิ ก็ก็ ก็เข้ามาก็เข้ามา ตั้งคันไว้ ฝึกครับฝึก เพิ่งมาครั้งแรกครับ ออกขวาแล้วมาทางซ้ายดิมันออกขวาแล้วมันไปหาหญ้าเออแล้วก็มาทางซ้าย นั่นแหละมาลุ้นกันครับจะเข้าสวิงไหม
ปลาอะไรครับปลาอะไรครับเด็กฝึกหัด
คอมไปหมดแล้ว
ฝึกหัดครับ
ปนินปนิน
เด็กฝึกหัด
เรียบร้อย มาแล้ว
อันนี้เหรอ
ปนินปนินมาแล้วบาสซัง
ฝีมือเด็กฝึกหัดครับ
บาสซังเอาแล้ว สายสวยครับสายสวยตัวนี้เนื้อหวานครับตัวนี้ <laughs> โอเคครับ มามาทำอีกแล้ว มามาเร็ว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  ใหญ่เลย ไปนิ่นไปนิ่น ไป ไปค่อยๆไปยังขึ้นมา ไปอย่าอย่าหมุนเขาซื่อๆ เอาไปทั้งฝุ่นที่ปลายเบ็ดเอ้ย
อุ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่มาก
โอ้ยใหญ่กว่าพวก ดันเบ็ดไปข้างหน้า เอาดีก่อน ไปนะ มาแล้วครับบาสสั่ง ได้ไซส์ไซส์ใหญ่กว่าพวกครับเฮ้ย
ไซส์ใหญ่ครับ
มันจะโลกว่าครับบักใหญ่เลยวาด สุดยอดเลยเด็กใหม่ โอเคครับ เอาไปติดถ่ายรูป นี่ครับบาสสั่งบาสสั่งได้ ตัวใหญ่มากเลยนะครับแบบใหญ่ของทริปนี้นะครับสวยงามครับ
โอ้ตัวใหญ่
สุดยอด
มา
ปลากินปลากิน
เอาแม่
ขั้นกลาง
เอ้ย เปลี่ยนมาบาท อ่า ปลาอะไรปลาอะไรใส่เสื้อนี้หมานทุกคนนะครับ
โอ้โหกินต่อเนื่องมากเลย
ไปไปตัก
ไหนปลานินปลานินปลานินในที่กลาง
เดี๋ยวปะนินปะนินปะนินตักนั่นนั่นทางซ้ายเหรอ อู้วิ่งออกอีก เรียบร้อยเบอร์ ศูนย์จุดแปด เอาอีกแล้ว ขุนกับขุนพานตะก้อขุนพานซิ่งนะครับก็ซิ่งขุนพาน <laughs> นี่สายปลาครับ สวยงามๆ ลุ้นกันต่อไปนะครับกับช่วงค่ำๆนะครับ ตะวันใกล้จะตกดินแล้ว เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
มาครับ
โอ้ย
กินต่อเนื่องเลยครับผม ยกไม่ได้พักกันเลย
ใส่แว่นนี่แหละ
มาดูครับมาดู ปลาอะไรครับ ปลาอะไร ปลานิลอีกแล้วครับผม
ยกเลยยกยก ยกออกโชว์กล้อง อ่า
สุด
เดียวกันไซส์
ยอด
ไปเอา
เดียวกัน
อุ้ยลูกกระเทียมไป อุ้ย มันกระต่ายสาย
โอ้โหกินต่อเนื่องมากเลย
เมื่อกี้ได้ถ่ายไปไหม
ยังถ่ายอยู่มันถ่ายต่อเนื่องไว้
อุ้ย เรียบร้อย
เรียบร้อยครับผม
เอาไป
ไซส์ทอดของเรา อุ้ยอันนี้ไซส์นึ่งอยู่
น้องนาทีทองเอาให้ไว
ตีลง ตีลงกิน ตีลงกินเลย กินได้ของนี่ละลองที่เธอตีเนี่ยละ ตัวเบสเก่าว่ากินกินแต่ตัวใหม่
ไปเด้อ
เฮ้ยไม่ได้ตัดคลิป ไม่ได้ตัด ไม่ได้กดหยุด ดูว่ามันจะกินอีกไหม มันไม่ได้กดหยุดกล้อง
เทียบแน่นอนร้อย อุ้ยจบอ่ะ ออกสายวะ ด้านนี้วะ สวยร้อยเด็กตัวเดียว แล้วมีแล้วมีแล้วว้าว
อ่า
เดี๋ยวไปไป
สวย กินกระจัดวัดกระจาย
ตักไหม
ตักก็ได้
เอาไปวางตรงนู้นวางตรงนู้น เก็บแต้มนะคะ ช่วงนี้เก็บแต้ม สองแต้ม
ระวังหลังเด้อ ก่อนสิมา มาบาดไป คือไงมาเขาช่วยกันเด้อ นินน้อยมัน จ้านเนาะ ยิ่งค่ำยิ่งตัวใหญ่ครับนี่ ใหญ่มาก
ขนาดก็กิน
โอ้มาของใหญ่เลย ได้ได้ข้างเลย นั่นแหละ นี่บ่ ก็มาเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งครับ แล้วก็รถขายเกลือมาด้วยกัน ลุ้นกันครับจะเป็นตัวอะไรตัวใหญ่ไหม มาแล้วบาตัก เร็วๆ เอ้ยไม่ต้องพึ่งสวิง มาแล้วครับไซส์ฝ่ามือยกขึ้นเลย ศูนย์จุดแปด นะครับ กับตะกร้อซิ่งขุนพานนะครับ ตัวเบ็ดคมเบาพริ้วนะครับ เอาอยู่ มาลุ้นกันนะครับที่แพออินสองนะครับ ต้องเชือกแดงดึงไปครับ นี่ครับ บัด
ดึงให้เข้าใกล้หน่อย
ดึงไปอีกครับดึงให้มัน ลาดมาตัดอ่ะดึงเออดึง
เอาปลากินตอนเย็นนี่
ปลากินตอนเย็นจัง ผูกไว้เลยครับ
ผูกสั้นๆเลย
ไว้ว่าต้องตัด ก็เป็นผลงานเล็กๆน้อยๆนะครับ นี่ ทั้งยี่สกแล้วก็ปลานิลนะครับ ใช้ สวยๆนะครับ ตะเพียนไม่กวนนะครับสบายเลย ที่แพออินสองนะครับ
ตกทั้งวันกินอยู่ห้าโมงเย็น
มา มากินห้าโมงเย็นนะครับชั่วโมงเร่งรีบ ก็มาลุ้นมาลองกันนะครับที่แพออินสอง ตีเข้าชายป่านะครับ กินดีมาก แล้วก็มีแพออินหนึ่งนะครับ อยู่ตรงท่าเทียบเรือพอดี โอเคครับ
ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ฝัน มัน ยังยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ